ถ้าลูกค้าทักแล้วไม่ซื้อจะทำยังไงดี ตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะกำลังยอดตก อาจจะเคยขายได้หลักแสน อาจจะเคยขายได้หลักล้าน แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเกิดอะไรขึ้นนะ แน่นอนคุณอาจจะคิดว่ามันมีคู่แข่งเยอะมากขึ้น มีคนมาตัดราคามากยิ่งขึ้น แล้วกำไรคุณก็บางเฉียบน้อยนิดนิดเดียว แล้วยิง ad ไปมันก็ไม่ได้ผล แต่ติน่าถามจริงๆว่าเวลาที่เราขายไม่ได้เนี่ย มันจะมีคนที่ขายได้ปะในตลาดมันจะต้องมีความต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วใช่ไหมมันจะต้องมีคนที่ขายดีอยู่แล้ว แต่ความแตกต่างระหว่างคนที่ขายดีกับคนที่ขายไม่ดีคืออะไรรู้ไหม คือตอนที่เราเข้ามาขายครั้งแรกเนี่ย เราอาจจะฟลุก เพราะว่าถ้าคุณมาก่อนติน่าบอกง่ายๆนะ ถ้าคุณทำออนไลน์มานานแล้วเนี่ยห้าปีอย่างถ้ามากกว่าห้าปีนะ โอ้โห ยิ่งขายง่ายเลย เพราะมันเหมือนกับว่ากระแสเงินมันอยู่ตรงนั้นน่ะ แค่คุณลงมาเล่นด้วยอ่ะคุณก็ได้เงินแล้วนะคะติน่าเคยรู้จักโอ้ยเด็กอายุสิบแปดสามารถสร้างเงินได้เป็นแสนจากการขายเสื้อผ้าออนไลน์ แต่นั่นเกิดขึ้นเมื่ออะไร เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนี้ยังสามารถทำแบบเดิมได้ไหม ไม่ได้แล้วนะคะ มันทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนะคะติน่าเคยฟังนะคะเรื่องเล่าของไอน์สไตน์อยู่ครั้งหนึ่งนะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเนาะเขาเคยเป็นครูสอนอที่มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ออกข้อสอบมา แล้วผู้ช่วยของเขาเนี่ยก็เห็นข้อสอบแล้วก็บอกว่าวิไอน์สไตน์คือแบบว่าข้อสอบเนี้ยมันเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะทำไมคุณออกเหมือนกันกับปีที่แล้วเลยอะไอน์สไตน์บอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าคำถามมันเหมือนกันแต่คำตอบอะถูกเปลี่ยนไปแล้วเหมือนกันเลย ถ้าคุณยังมัวแต่ทำการตลาดแบบเดิมๆอยู่ แบบที่คุณเคยทำแล้วมัน work แล้วแต่ตอนนี้มันไม่ work อะแล้วคุณก็มัวแต่ทำแบบเดิมเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์มันแตกต่างอะถามจริงมันเป็นไปได้เปล่า มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำไม คุณต้องอัปเดตความรู้ คุณต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมตลอดเวลา และคุณต้องรู้กลยุทธ์ที่แท้จริง ที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่ได้อย่างมั่นคงในออนไลน์ บางทีคุณมัวแต่ไปไล่ตามเทคนิคไง เทคนิคเคล็ดลับนู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ย หารู้ไหมว่าพวกเทคนิคหรือเคล็ดลับอ่ะมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆ สมมติว่าวันนี้ติน่าบอกคุณนะว่าคุณต้องไปตอบลูกค้ายังไงเนี่ย คุณเอาไปใช้ใช่ไหมคุณเอาไปตอบ แต่เชื่อไหมว่าอีกสามเดือนถัดไปอ่ะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนก็ได้ บริษัทติน่านะคะสามารถสร้างยอดขายเนี่ยได้เป็นหลัก ยี่สิบสามสิบ ล้านนะ เชื่อไหมว่าเราเปลี่ยนสคริปต์แอดมินน่ะกันเกือบจะประมาณแบบทุกๆสามเดือนเลยอ่ะ เพราะมันจะมี work อยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันก็ไม่ work เว้ย มันจะมีที่ work อยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะมีช่วงที่ไม่ work แต่สิ่งที่คุณต้องรู้สิ่งที่คุณต้องเข้าใจเลยคืออะไร คือกลยุทธ์หรือหลักการของการทำการตลาดที่แท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้นะหลักการการทำการตลาดนะ plan การทำการตลาดออนไลน์นะคะ คุณอาจจะมีรายได้หกหลักมาก่อน มีรายได้เจ็ดหลักมาก่อนจากการทำออนไลน์ หรือคุณอาจจะทำออฟไลน์อยู่นะ แล้วอยากได้ plan นี้นะคะ สามารถที่จะ add ไลน์มาได้ at tinavocab โอเคไหม at tinavocab เราจะให้ plan นี้ไปเลย ซึ่งมันจะมีทั้งหมด เก้า ขั้นตอนเนาะที่คุณจะสามารถนำไปทำได้กับธุรกิจของคุณได้ทันทีเลยนะ เพื่อคุณจะได้ประหยัดเวลาไม่ต้องไปงมหาวิธีเองถูกไหม เพิ่มยอดขายเพิ่มรายได้เพิ่มกำไรให้กับธุรกิจของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าอยากได้นะ อย่าลืมว่า add ไลน์มา at tinavocab นะคะ at tinavocab แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ